จากประเทศอิหร่านแน่นอน
จากประเทศอิหร่านครับ
สิบเจ็ดกิโลกรัม
โมเซนคอดาลิวาน
เก้าปีนะครับอย่างที่เห็นอาวุธของเขานี่อันตรายทุกลูก
วัยยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อยู่ในทีมงานของ เค วัน มวยไทยยิม
โคดาลิวาน
นักสู้จากปากน้ำโพครับนครสวรรค์แม่รูปร่างหน่วยก้านดีทีเดียวครับ เดี๋ยวตามไปดูครับดูอาวุธของนพรัตน์ดีเซลมวยไทย
ดีเซลมวยไทย
น้ำหนักตัวเท่ากันเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัม
อ่ะมาดูครับคู่นี้ใครจะม้วนใครจะลงเปก
ล่างครับ อ่าอ่าอ่าโดนตบซ้าย โดนตบซ้ายจิ้มขวาโอ้ยโอ้ยหวดเข้ากลางหลังครับ ลอยเป็นกบเลยครับ
โดนนับ โอ้สร้างความมั่นใจกับโมเซนแล้วครับอ่าลื่นล้มบ้างครับโมเซนอ่าเจาะไปครับบริเวณ
แม่
ขาหน้าครับโอ้โหอ้าวเจอหมัดเหมือนกันครับโมเซน
อ้าวอ้าวอ้าว
รอจังหวะแล้วครับต่างคนต่างรอครับเอาโมเซนเข้ามาก่อนโอ้โหแทงเข่าครับ ไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับ โอ้โห
อ้าวอะไรกันนี่ โดนอะไรครับ
แม่เหมือนจะโดนลิ้นปี่หรือเปล่าครับ
โอ้ยดูสิครับ
จุกครับ
แม่ป๊อก
นี่ครับโอ้โหนี่
ต้นเกมครับช็อตนี้ต้นเกมนี่ครับโดนเข้ากลางหลังแม่ไม่มีเชือกนี่เผลอๆกระเด็นหลุดครับ
ปาบโอ้โห
แล้วดักแทงกำลังดีแล้วนะครับหลังจากโดนนับแต่ว่าดูครับ โอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้โหแข้งครับ
จะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับ โอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าชายโครงซี่สุดท้าย ม้วนจุก
นี่ครับโอ้โหนี่
ต้นเกมครับช็อตนี้ต้นเกมนี่ครับโดนเข้ากลางหลังแม่ไม่มีเชือกนี่เผลอๆกระเด็นหลุดครับ
ปาบโอ้โห
แล้วดักแทงกำลังดีแล้วนะครับหลังจากโดนนับแต่ว่าดูครับ โอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้โหแข้งครับ
จะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับ โอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าชายโครงซี่สุดท้าย ม้วนจุกแต่ว่าดูครับ โอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้โหแข้งครับ
จะต่อยขวาครับแข้งมันถึงก่อนครับ โอ้ยดูครับคอพับเลยครับเข้าชายโครงซี่สุดท้าย ม้วนจุก
ของโมเซนคอเดลิวานครับ น็อกนพรัตน์ดีเซลมวยไทยไปได้ในยกแรก